สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับวันนี้พี่โตมาหาซื้อรถไถฟอร์ด2เพลานะครับที่ร้านเรวัตกำแพงแสน คันนี้เป็นฟอร์ด2เพลารุ่น 6610 ปั๊มกลม ID โตหัวฉีดเตี้ย คานหน้าคาราโร่8น็อตนะครับ แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือตรงดุมจะมีตาฟอร์ดให้ด้วยนะฮะ คันนี้ ถูกตั้งราคาไว้ที่ 520,000 พร้อมอุปกรณ์ใบด้านหน้าบวก 1,300 ไคเฮงหลี มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน แล้วก็มีบริการส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะครับผม รถคันนี้ถูกขายตามสภาพนะครับผมก็ไม่ได้ทำสีไม่ได้ตกแต่งอะไรนะฮะ ไม่ได้แกะซ่อมอะไร เพราะว่าพี่โตดูแล้วแหละว่ามันก็ไม่มีอะไรให้แกะซ่อมนะครับผม จากสภาพที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีเบาะขาดบ้าง แล้วก็จะมีบางจุดนะครับผมที่มีน้ำมันมัน รั่วซึมออกมานะฮะ แต่ก็ดูไม่ได้เยอะนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรถไถ ใช้งานหนัก เพราะ เรื่องที่ว่าจะมีตรงนู้นหยดบ้าง ตรงนี้ซึมบ้าง อันเนี้ยพี่โตก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้รถไถฟอร์ดคุณภาพดี ราคาไม่แพง ก็ เชิญเข้าไปชมได้ที่ช่อง YouTube ของคุณเรวัตกำแพงแสนนะครับผมก็จะใช้ชื่อช่องว่าเรวัตกำแพงแสน หรือจะไปชมตามกลุ่มที่เขา ลงประกาศซื้อขายรถไถนะครับผมก็พี่เรวัตเขาก็จะลงไว้ในกลุ่มซื้อขายรถไถนะฮะหรือถ้าใครสนใจ จะไปดูที่ ร้านเลยก็ได้นะครับผมเพราะที่ร้านเองเขาก็มีรถหลายคันอยู่นะฮะถ้าใครสนใจก็ ลองเข้าไปชมที่ร้านได้นะครับผมการเดินทางก็เดินทางไม่ยากนะครับ ก็ เปิด Google Map แล้วก็พิมพ์คำว่าเรวัตกำแพงแสนนะฮะ Google Map เขาก็จะพาเราไปถึงร้านเลยนะครับผมส่วนรถคันนี้ พี่โตจองแล้วนะครับผมจองแล้วเดี๋ยววันที่ พี่เรวัตเขาเอารถมาส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวพี่โตจะถ่ายทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ